สวัสดีน้องๆ มาดูการใช้โปรแกรมครูเรื่องการเลื่อนขนานนะนะ ทีนี้มันมีตัวเป็นเทคเยอะมาก เด็กมสองนี่ต่างหากอ่าน ต้องพากันอ่านเวกเตอร์ เอ บี นะในเรื่องนี้เห็นเขามีเขียนเวกเตอร์เวกเตอร์ เอ บี มีพิกัดเป็น สี่ สาม ห้า สิบ ถ้าเลื่อนจุด C สิบสอง เก้า ให้ขนานและมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ เอ บี จงหาพิกัด C C prime นะกรณีอย่างเนี้ยเด็กเขามองไม่เห็นภาพ ไปสอนก็ยากนะเราเรามีโปรแกรม GeoGebra อาจจะใช้ GeoGebra ในเน็ตก็ได้นะเป็นเวอร์ชันหก แต่ถ้าเราไปโหลดเวอร์ชันห้าลงมา ก็เปิด เปิดปั๊บเนี่ยมันจะเป็นจริงๆมันจะมีตารางเล็กๆเนี้ยนะ อาจารย์ก็เซตมันก่อนเนี่ยกดบ้านเนี่ยแสดงว่าตั้ง ให้มันอยู่ตรงกลาง เปลือกม้านี่คือให้มันจุดให้ตึงอยู่ที่จุดตั้งแต่เราเราต้องการให้มันมีตัวเลขอย่างใหญ่ๆเงี้ยตัวเลขมันมันจะหดเป็นย่อเป็นศูนย์สองสี่อะไรเงี้ยเราสามารถทำเป็นหนึ่งสองสามได้ทำนี้นะ ทำนี้นะคลิกขวา ไปที่กราฟิกนะ แล้วก็ไปที่กราฟิกปึ๊บมันมาแล้ว กดที่ grid เนี่ย distance เอาทีละหนึ่งนะ แล้วก็แกน x ก็เอาทีละหนึ่งใส่หนึ่งลงมาเลยใส่หนึ่งลงมาเลย แกน y ก็ทีละหนึ่ง นะเสร็จแล้วก็ไปตรง basic ก็ล็อกกุญแจละ ล็อกกุญแจเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ grid grid นี่ก็บอกว่า major and minor grid line เราก็เอาแค่ตัวเดียวพอเอา minor อย่างเดียว อย่างเงี้ยเวลาเราย่อมันจะเป็นหนึ่งสองสามตลอดเห็นปะ เอาละทีนี้เรามาดูเราจะเช็คยังไง เวลาจะลงให้เด็กเห็นเนี่ยเราเปิดมันสองโปรแกรมอย่างนี้เลยเนี่ยมาโปรแกรมครูที่เอาไปเนี่ย ถ้าไม่ใช้มันจะดูยาก เขาบอกว่าเวกเตอร์ เอ บี มีพิกัดเป็นสี่ สาม ใส่ไปเลยใส่ไม่ต้องไปเขียนนะลงอย่างนี้ ใส่วงเล็บนะพิมพ์สี่คอมมาสามไปเลย เขาจะลงให้เลยเห็นไหมนะเห็นไหมอีกอันเป็นอะไรห้าสิบก็พิมพ์ไปเลยห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ มันต้องเป็น เทคเป็นภาษาไทยต้องอยู่ การสร้างเวกเตอร์เนี่ยนะดูห้าสิบยังไง นี่อยู่ข้างบนนี้การสร้างเวกเตอร์ทำได้สองแบบจะใช้คำสั่งก็ได้ หรือจะใช้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ เนี่ยคือเวกเตอร์ ถ้าใช้คำสั่งก็พิมพ์ตรงนี้นี่ เวก C มาแล้วปะ นะเวกเตอร์ก็เราใส่นี้คลิกตรงนี้หาตรงไหนบ้างใส่ A ตรงนี้มี A ใช่ป่ะ A แล้วก็ B คือกด A แล้วก็เลื่อนลูกศรขวามันจะไปขอบ the end point เลยไหมใส่ B ลงไป นี่เห็นไหมเวกเตอร์เกิดโดยอัตโนมัติเห็นปะ ทีนี้เรามาดู จุด C คือจุดสิบสอง เก้าใช่ป่ะ C เราก็พิมพ์สิบสอง เก้าไปเลยในวงเล็บ สิบสอง เก้า Enter เลยตรงนี้ นี่เขาบอกว่าไงลูก เขาบอกว่าให้ ถ้าเลื่อนจุด C สิบสอง เก้า ให้ขนาดและมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ เอ บี นะจงหา C prime ทำงี้หรอกทำงี้ เลื่อนขนานใช่ไหม เราก็ไปที่นี่เลื่อนขนานตรงนี้เลื่อนขนานใช่ไหมทำตัวเลขเวกเตอร์ นะจุดนะมาตรงนี้ปั๊บคลิกมันบอกไง select object to translate and then vector คลิกตรงนี้ปั๊บคลิกตรงจุด C เลย ปั๊บตรงนี้เห็นไหมจุดที่เป็นที่เลื่อนเข้าขนาดเวกเตอร์เนี่ยก็คือจุดนี้ นะเวกเตอร์ C prime เนี่ยเราอาจจะเขียนก็ได้ เราอาจจะเขียนเอาก็ได้เวกเตอร์ ไม่ต้องไปสร้างเลยเมื่อกี้ก็เขียนเอาก็ได้ นะสร้างก็สะดวกนะ มาจุด C คืออะไร จะจัดจุด C ลงมาเย่ดูเนี่ย ก็คือ สิบสาม สิบหกทีนี้เวลาทำเนี่ย ก็เฉลยเลยว่า เฉลยปั๊บสิบสาม สิบหกเห็นปะ เห็นไหมเป็นสิบสาม สิบหกเวลาทำก็เอาตัว หน้าลบตัวหน้านี่เห็นไหม ตัวหลังเนี่ยลบตีได้หนึ่ง นะเอาสิบลบสามได้เจ็ดเอาตัวเนี้ย ไปบวกกับพิกัดตรงนี้เนี่ยพิกัดของ C เนี่ยหนึ่งไปบวกสิบสองก็ได้สิบสาม เก้าบวกเจ็ดก็ได้สิบหกก็ตอบนี้ เนี่ยสอนเด็กสักสองสามครั้งก็เข้าใจ นะเรื่องอื่นเหมือนกันบางทีเป็นรูปทั้งรูปเลยเนี่ยนะ การสร้างอย่างเงี้ย แล้วโจทย์นี้มีไม่จำกัดเราเก็บกันก่อน นะ โจทย์เฉลยตั้งโจทย์เห็นไหมโจทย์เทียบเฉลยทุกข้อก็ได้ทีนี้สอนเป็น step ก็ได้ปึ๊บหนึ่งไหม ในโลกไม่มีไม่มี เอาเรื่องจริงนะไม่ได้หมูพิมพ์ใบงานแล้วกดปึ้งพิมพ์ใบงานเลยสร้างโจทย์เอาตัวอย่างไว้ข้อนึง แล้วก็พิมพ์ใบงานคลิกขวานะ เนี่ยมันจะเป็นเล็กๆเนี่ยจะมีโรงเรียนโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสั่งไว้เนี่ย โอเคนะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีเมนูอย่างนี้อันนี้มันมาจากการเลื่อนขนานนั่นเอง มาจากเลื่อนขนานเป็นเป็นโลโก้ของครูเนี่ยก็ตกแต่งมั่วๆไป นะครับ โอเคนะอันที่สองทำไง อันที่สองมันเสกมันเยอะเนี่ยเป็นส่วนปลายของเส้นตรงก็คือเป็นส่วนของเส้นตรงนะ ถ้าเลื่อนขนานเส้นตรงนี้ตามเวกเตอร์ สี่ ดี เอาสักข้อดีกว่า นะครูครูอะไรก็ไม่รู้ใครสอนก็พิมพ์ต่อไปเลยเนี่ยก็ปริ้นออกมามีชื่อคนใช้ละเนี่ยของโรงเรียน โรงเรียนประถมโรงเรียนขยายโอกาสมีเด็กประมาณสองร้อยคน นะครู เด็กมัธยมนะอ่านลองดูนี้ทำไง มา เวลาจะลบหมดเลย Ctrl A เหมือนเหมือนก็ Word อะไร delete ไปเลย บอกว่าจุด A นี่เป็นจุดปลายของส่วนของเส้นตรง อืมทีนี้เราเราก็ เราตรงนี้ ลบห้าลบสี่ ลบสี่โอ้ตายสอนต่อหน้าเด็ก นะหนึ่งลบเก้า หนึ่งลบเก้า นะ เนี่ยของจริงเห็นชัดอย่างนี้ก็ บอกว่าเป็นส่วนจุดปลายของเส้นตรงใช่ปะ เราก็เลื่อนเลื่อนเอามือเอาเมาส์กดแล้วขยายเส้นของมันเนี่ย กลิ้งลูกกลิ้งออกจากตัวขยายเส้นส่วนของเส้นตรงก็คืออย่างนี้แปะตัวนี้เนี่ย segment เนี่ย ลากจากนี้ไปนี้ อ่ะทีนี้ก็ว่าไง ตามเวกเตอร์ ซี ดี เวกเตอร์ ซี ดี คือเวกเตอร์ ซี ดี เนี่ย นะ แสดงว่าถ้าเลื่อนขนานส่วนของเส้นตรง เอ บี ตามเวกเตอร์ ซี ดี โดย อ่ะเราก็พิมพ์ก่อน มันทำง่ายๆศูนย์ อะไรอ่ะ ลบสิบสาม ลบสิบสาม เป็นจุดหนึ่งละอันนี้คือจุด C กันใช่เลย จุด D คืออะไรลูกจุด D ก็คือ แปดลบเจ็ด แปดลบเจ็ด ลบเจ็ดอย่างนี้ อ่าเวกเตอร์เวกเตอร์ ซี ดี ใช่ไหม ซี ดี เราก็สร้างเวกเตอร์ขึ้นมาดิ นี่แปดลบเจ็ด อืมเขาบอกว่าไง ให้จุดไปอย่างเงี้ยถ้าเลื่อนเส้นตรงตามเวกเตอร์โดยเงี้ย ซี ดี นะตรงหาพิกัดของจุด A dash B dash รูปนี้สบายกด Escape ก่อนนะเพื่อให้ตัวชี้ไปอยู่ที่ลูกศรเนี่ยนะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลื่อนขนานนะขอบก่อนลูกเนี่ย คลิกตรงนี้คลิกตรงนี้ปั๊บ คลิกตรงนี้นะแล้วก็ขอบตรงนี้ขอบก็คือกดปุ่มขวาลากแล้วไปจี้ตรงเวกเตอร์ เห็นไหมมันจะได้ มันจะได้เนี่ยเลื่อนเลื่อนขนานตรงนี้ทั้งเส้นเลยจุด A ก็จะกลายเป็นอะไร จุด A ก็จะกลายเป็น อ่า สามสองจุด B ก็จะเป็นเท่าไหร่ อ่าเก้าลบสามอ่ะดูได้เฉลยถูกไหมเห็นปะ นี่ไง นี่ไง เห็นนะ เก่งเก่งเก่งอันเนี้ยเวลาทำเนี่ยมันได้ประโยชน์ อย่าไปพูดด้วยปากเปล่าไม่สนุกหรอกเรื่องนี้มันสอนยากแต่ถ้ามี GeoGebra ง่ายสะดวกเลยสร้างจุดก็ไม่ต้องไปนั่งสร้างใส่คู่อันดับสร้างให้เสร็จ อย่าลืมปรับตารางให้สวยๆอย่างที่บอกโอเคนะอ้าววันนี้เอาไว้แค่นี้ลูก